สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx3 นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น full team บาร์ซ่าปะทะมาดริดนะครับผมก็มาดริดจะเป็นทางด้านของเพื่อนผมเล่นนะแล้วก็ผมจะเล่นเป็น3ประสาน MSN นะครับผมเมสซี่เนย์ม่าร์ซัวเรสนะ แพ็คนี้ผมก็เพิ่งซื้อนะครับผม ซัวเรสแล้วก็เมสซี่นะผมยังไม่เคยเล่นเมสซี่ร่างนี้เหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะโหดเพราะค่าพลังมันตั้ง103แถมได้ boost ด้วยนะ จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนกูสร้างห้องหรือเพื่อนสร้างห้องวะเนี่ย ผมสร้างนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอสร้างก่อน เดี๋ยวเกมจะเป็นยังไงนะครับผมก็ตัดเข้าไปดูกันในเกมแล้วครับว่าจะเป็นยังไง Let's go ก็เข้าสู่กันในเกมแล้วนะครับผมนะก็จะเปิดแผนทีมตรงข้ามให้ดูนะก็คือเพื่อนของผมนะครับผม กองหน้าก็จะเป็นไมเคิลโอเว่นแล้วก็คู่กับคาริมเบนเซม่านะครับก็แล้วก็เป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับผมกองกลางกับลูก้าโมดิช ส่วนกลางแล้วจะเป็นคาเซมิโร่นะครับผมแล้วก็กลางอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซาบี้อลอนโซนะครับ ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้นะว่าทีมเพื่อนผมมันตึงขนาดไหนนะครับ ก็กดเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป let's go กูจะไหวไหมวะเนี่ย อันนี้ก็เป็น full บาร์เซโลนา x มาดริดคือแบบขอแค่ตัวในทีมทีมนั้นเคยอยู่มาดริดหรือบาร์เซโลนาก็เอามาใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วทำไมกูไม่เปลี่ยนทีมวะไอ้เหี้ยทำไมกูต้องมาใช้ทีมฝรั่งเศสวะเนี่ยกูลืมเปลี่ยนวะขอโทษด้วยนะครับทุกคน inner หมดเลย ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนลืมเปลี่ยนซะงั้นโอ้โหสูตรนี้ใช้กับเพื่อนผมบ่อยอะใช้ไม่ได้ จังหวะนี้ต้องดัก โอ้โหเลวานดักไม่อยู่ ยังไงครับ ส่งสวยติดบุสเกตส่งเอ้า ส่งช้าจังอะ อาเบิร์ตเฟเรโร โอ้โหชื่อยากะช็อกโกแลต ดักได้สวยอาราโจ โซเลส ตะวัน มีว่าฟุบปั๊บ เฟรันตอริสแล้วเพื่อนผมดักได้แล้วชิบหายละ จังหวะนี้ฟาวนะครับผม ผมไม่เข้าใจทำไมผมไม่เปลี่ยนเป็นบาร์เซโลนาติดฝรั่งเศสจริงๆ เป็นความสับเพร่าของผมเองขออภัย คนดูทุกคนด้วย สวยบุสเกต บุสเกตหรือนักเก็ตส่ง สวยโซเลสหมุนแทงป๊าบ เรียบเรียบไหม โอ้โหเหลือจะเชื่ออย่าว่ากูอึ้งเลยช็อตนี้ ไม่เป็นไร คนเรามันผิดพลาดกันได้นะครับจะไม่โทษกัน แต่ผมจะไม่มีทางใช้ <laughs> ตอเลสแน่นอนถ้ามันไม่ต้อง full team บาร์เซโลนานะ ตอเลส ไป เออสวยนี่มาเฮ้ย เลวานด็อกกี้โอ้โหไม่เป็นไรเพื่อน ดีกว่าไอ้ตอเลส สวยจอร์ดี้อัลบาม้วนสวย เฮ้ยเปิดเข้าในโอ้โหโดนดัก สวย เลวานด็อกสกี้ อาเบิร์ตเฟเรโรหมุน เล่นเสี่ยงอยู่เหมือนกันแทงเออจอร์ดี้อัลบา เปิดไปดิครับรออะไรอะเลวานด็อกกี้โอ้โหยังสี่วน โอ้ยอะไรของกูเนี่ย เล่นอย่างเอ๋อเลยวันนี้ ไม่ใช่แค่ผมเอ๋อนะตัวก็เอ๋อ โอ้โหเป็นแถบครับ สวยมาก ถ้าไม่ล้ำนะ แต่เมื่อกี้ถือว่าออกไปตัดบอลได้ดีนะถึงเขาจะไม่ล้ำก็ไม่เข้านะ ตัดสินใจได้ค่อนข้างดีนะเตอร์สติกเกน ตัวดีตัวเดิมที่ใช้ไต่ดิวิชั่น1เลยนะครับผม เฮ้ย สวยตอนนี้เฮ้ย ด็อกกี้โอ้โหไม่นะทำไมเมสซี่มันไม่วิ่งมาทำทางอ่ะ วันนี้เพื่อนผมส่งขึ้นโกลนะครับนาโช ชิงกับกาซิยา คาวาจาว คามาวิงกา คามาวิงกา แล้วโดนดัก ไม่เป็นไรครับผม ไงเมสซี่มันก็ไม่ใช่ตัวดักบอลอยู่แล้วเราจะไม่โทษกัน โอ้โหโดนตัดบอล สวยได้อยู่ โอ้โหติดบอลนี่ไม่ติดเออสวยไปเวลาน เออถ้าไม่เข้าอีกนะกูด่ามึงแน่ทีเนี้ย มาแล้วครับผม 1-0 กับเฟอร์รานตอเรส ถ้าไม่เข้าอีกก็ต้องด่าแล้วนะเฟอร์รานเนี่ยมันหลุดรอบที่2อันนี้ยังแก้ตัวได้ครับผมวันนี้ให้อภัยได้นะถือว่าคนเราเนี่ยเกิดมามีข้อผิดพลาดกันได้ ผมจะทำเป็นลืมไอ้ช็อตที่ส่งโล่งๆไปแล้วมันยิงไม่ได้นะครับ ได้บอลเขาได้ คามาวิงกา เป็นทุกอย่างนะ เฮ้ย เอ้า นึกว่าไม่ออก เพื่อนเพื่อนได้ ลูก้าโมดริก อาโจเคลียร์แม่งเลยรออะไรอะ โอ้โห บันไลอะทีนี้เกือบแล้วเฮ้ยสวยสวย โซเลส โอ้โหมันชิ่งนะเมื่อกี้มัน first touch นะ โอ้ตายไปนี่เกือบ สวยทัน เฮ้ยส่งทะลุโอ้โหสุดยอดไปดิครับอัลเบิร์ตเฟเรล่า โอ้โหโดนดักบอล ทำไมส่งไม่คิดเลย ไอ้ยา ไอ้ยาเกือบเหมือนกัน เมื่อกี้นี้ โอ้โหเฮียส่งโคตรโง่ผมเลย ส่งแบบไม่มีความคิดเลยอะ โอ้โหแล้วโดนชน ผมได้ฟาวล์ ถือว่าตานี้กรรมการเป็นกลางนะชนแล้วผมได้ฟาวล์ เขาดักผมรู้อยู่ เมสซี่ เฮ้ยบุตเกนนี่ว่ากัปตัน เฮ้ยเฟอร์รานตอเรสโอ้ ม้วนไม่ได้เมื่อกี้ม้วนไม่ได้เบนเซม่าแทง บันไลอะโอ้โหอะไรโอ้ยอัลเบิร์ตเฟเรโร สุดยอดคุณปู่ช็อกโกแลต ลูกส่งมาใกล้เฮ้ย โอ้โหถ้าไม่ใช่นีมาผมว่าหม่งได้ด้วย นันตอเรสม้วนแทงเฮ้ยแทงนีมา โอ้โห สวยบุตเกตส่งเมซี่ เกือบ เหมือนกันนะจังหวะเมื่อกี้อาราโจสวยฮะสวยฮะเมสซี่ เฮ้ยโอ้ยโอ้โหจะหลอกม้วนซะหน่อยเฮ้ยส่งได้โอ้โหติด ติช ดักอิลิกาเซียไม่พ้นละต้องอาราโจละ เฮ้ยมันม้วน หลุด โอ้โห เกือบบรรลัยละ ล้ำนิดนึงนานว่าละ เกือบ เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม เฮ้ยเห็นนะมีดัก เห็นนะข้างหน้ามีดักอะเลยไม่ส่งทางเรียบ เมื่อกี้ผมดูแมปนะ ว่าแบบเขายืนดักผมเลยไม่ได้ส่งทางเรียบเลยคิดว่าแบบส่งไกลไปเลย
Two added minutes has been indicated.
เฮ้ยสวยเฟอร์นันตอเรสไป ไปครับส่งลูกมักง่าย เฮ้ยโอ้ยนิดเดียวครับเฟอร์ราน เมสซี่ทำไมมันยืนตัดในยังอะ ทะลุหมดไม่สนลูกใคร ตามโอเว่นไม่ทันเอ้ยสวย โอ้โหไม่โคตรเอาอะเอาเบิร์ดเฟเรโลนะ คุณปู่ช็อกโกแลต สามารถไปหาแลกได้เลยนะครับผมไอ เหรียญสีชมพูนะ คุณปู่ช็อกโกแลตนี่สุดจริงเอาเบิร์ดเฟเรโลโคตรโหด
Parked outside the stadium gate,
แบกกอง หลังจัด
kindly remove it, as it is about to be towed away.
อาราโจก็เอา เรื่องนะ ผมไม่รู้นะคนดูเรียกอะไรผมเรียกอาราโจนะ อาจจะเรียกอาราโคก็ได้ เฮ้ย ติด โอ้บันไล แดนนี่กาวาเจ้า เฮ้ยเฮ้ยกาวาเจ้าใจเย็นไอ้หนุ่ม ชิบหายกูโดนหลอก เฮ้ยเรียบนะนี่โอ้โห ตีเสมอครับผมจังหวะนี้เลี้ยวมาดริดใครเชียร์มาดริดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แต่ส่วนตัวผมบาซ่านะ แทงเฮ้ยเลวันดอฟกี้โอ้โหผิดด้านครับผม เรียบ ไมเคิลโอเว่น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  เลวันดอกกี้สวย โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแทงพี่จะแทงให้ เฟอร์รันตอเรสจับบอลสวย โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับพี่ เฟอร์รันตอเรส ดักได้อยู่อิลิกาเซีย ส่งชิ่ง ชิ่งสวยเฟอร์รันตอเรสม้วน ชิ่งเพื่อนกูรู้ เหลี่ยม นี่ไงโดนสกัดไปดิ สวย เฮ้ยสวยเมสซี่ ม้วน เฮ้ยปั๊บ สวยเอาเบิร์ดเฟเรโล โอ้โหชนทีปิวเลยอะเบิร์ดเฟเรโลกู โอ้ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ เกือบละ โอ้ยโอ้โหจ่ายอะไร เมื่อกี้โอ้โหเกือบ เมื่อกี้โอ้โหไปแจ้งเตือน sorry ครับ เฟอร์รานตอเรสลูกที่สองเปี้ยงโอ้โห เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะ มันตบหัวตัวเองอะ เสียดายไปนิดนึง เมสซี่ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแทงโอ้โห คิดว่าจะทะลุเมื่อกี้
The attendance for this match was 71,649.
อุ้ย สวย สวย ตอเลสโอ้โหซัวเรสตอเลสที่อะไร อิลิกาเซียอิลิกาเซีย ตามประกบประกบประกบเอ้ยได้อยู่ โอ้โหอะไรของมันวะ แทงเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสวย โรโจ บุสเกต นี่มาไงกูส่งทับเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้เอ้ยยังได้อยู่นี่มา สวยสวยเลสไม่เคยจะไปได้มึงอะ เฮ้ยโอ้โหอะไรอะมันบอลยาวแล้ว ผมโง่เองอีกสวยอิลิกาเซีย อิลิกาเซีย เฮ้ยแทงยาวเมสซี่ไม่ถึงนะครับจังหวะนี้ สวยอัลเบิร์ตฟาราโล จะเดียวบาไม่ถึงบอกเลยไม่ถึง นี่ไง ใจเย็นนะใจเย็นนะ ฟุบฟุบนี่มาเปี้ยงส่งผิด เมื่อกี้หักมากไป ผิดพลาดทางเทคนิค ส่งสวย ส่งสวยเลยกระเช้าดีอย่างนี้ อ๋อ เรียบแล้วนี่เรียบ ประตูที่2ครับผม โอ้2-1เหลือจะเชื่อนำเขาดีๆไปโดนเขานำ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ หวานเจี๊ยบกับ คุณ อ้าวเมสซี่ไม่จับบอลโอ้โห แล้วมันทุ่มไกลไง โอ้โห เบลลิงแฮมไกอิลิกาเซีย อิลิกาเซียโอ้โห อะไรทีนี้ อิลิกาเซีย อาราโจโดนซัดตายเรียบร้อย ยังดี เซเกน super save ขอบคุณมากครับสเตเกนที่ยัง save เฮ้ยสวยเมสซี่เมสซี่โอ้โหทะลุ เมสซี่ โอ้เมสซี่ โอ้เมสซี่ เมสซี่เมสซี่เมสซี่ โอ้มาแล้วครับ the GOAT ของเราลีโอเนลเมสซี่ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวไม่ยอมส่งไง เฮ้ยนิดเดียว ไม่ได้แดกกูบอกเลย เฮ้ยนิดเดียวโอ้โหสู้เล็ก เจนครับ ต้องดักต้องดัก ห้ามเปิดห้ามเปิดห้ามเปิดมงห้ามเปิดมงครับจังหวะนี้ดัก ดักเอาอยู่นะดักเอาอยู่นะนี่ไงนี่ไง หลอกไม่อยู่ดีหลอกไม่อยู่ดี หลอกไม่อยู่อะไรของกูวะ หลอกไม่ได้ดิ ว่าแล้วทุ่มตัวนี้ โหเรียบร้อยดีโดนเขาเปิดแล้ว ล้ำหน้านะ อันนี้คือเปิดมง2ดอกเข้า2ดอก ถือว่าเอาเรื่อง อยากจะเปิดมุมให้ทีมตัวเองคืนโกยครับรอเลย แล้วก็เปิดยาวนะครับ จังหวะนี้เราจะไม่เสี่ยงส่งสั้น เมสซี่หม่งชนะเฉย เอาเบิร์ดเฟเรโรไปครับคุณปู่ แทงปัง สวยเร็วโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ส่ง ส่ง ส่งบุสเกตบุสเกตต่อชิงชิง โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ส่งเนย์มาเนย์มาเฮ้ยหยอด โอ้โหเนย์มา สวยได้อยู่ เอาเบิร์ดเฟเรโรสวย เฮ้ย โอ้โหเลวานดอฟสกี้นาที89ครับผมจังหวะนี้ ไม่น่าเชื่อนาที89เขาทำได้จริงๆครับผม โอ้โห เมสซี่แม่งโหดจริงร่างนี้ อย่างนี้ต้องไปเติมตามเลยมั้ง
There will be 3 minutes added time.
คนดูก็ไปเติมได้นะ ร่างนี้ก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันไปแล้วจะเสียดายเอานะ บอกเลย เกือบแล้วกู อุ้ยทะลุเรียบร้อยครับผม โอ้โห เสียดายว่า แม่งจะ4ประตูแล้ว แต่ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้มาดริดปะทะบาร์เซโลนานะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ตอนนี้เพื่อนผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery.
จบไปแล้วนะครับ 3-2 ผมครองบอล 53% โอกาสจบ
Please grab the tickets you were given when you were walking through the gate.
สกอร์ 6 เข้า กรอบ 6 ลูก โอ้โห เข้ากรอบ6ลูกเลยเหรอ เข้ากรอบ6ไม่ยิงเข้าแค่3นะครับ เพื่อนผมเข้า5เข้ากรอบ5ยิง5แล้วก็เข้า2ลูกนะโกเซฟเท่ากันก็เอาเรื่อง ก็ไปดูเช็คเรตติ้งเมสซี่ โอ้โห สุดยอด 7.75 นะ ผมรู้สึกว่ามันดีจริงตัวนี้ ไม่ได้อวย เกมไม่ได้จ้างให้โฆษณาด้วย แต่เก่งจริง สำหรับวันนี้นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Armmaxvelx3 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กับผมขอลาไปก่อนนะครับ ช่วยกดซับให้ถึง 1,000 ซับไวๆนะครับ ลาก่อนเด้อ สวัสดีครับ